ปอร์ตแบบนี้ไซส์นี้เหมาะกับทุกสภาพถนนจริงๆ ลุยได้สมบุกสมบันได้ ชิลๆในเมืองได้ขี่โกโก้ได้ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากสายขนสัมภาระช้อปปิ้งแม่มุกแม่บ้านหมดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนิ้ง เอ ที นะคะสำหรับที่นี่บริษัท AT Carsale ค่ะ โชว์รูมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในนนทบุรีนั่นเอง จะบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าสนใจมาก เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์เรียกได้ว่าทุกไลฟ์สไตล์เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสปอร์ตนะคะเรื่องของการใช้งาน รวมถึงราคาที่น่ารักมาก ๆ เลยค่ะนะคะ กับ CX-5 คันนี้นั่นเอง CX-5 สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ดี นั่นเองนะคะ สองพันสิบสี่ ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ รหัสเครื่องยนต์ดีเซล มากับคอนเซปต์ของคำว่า Soul of Motion ค่ะ คือสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ แต่ว่ายังได้เรื่องของความปราดเปรียวด้วยนะคะ แล้วดูด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีรมดำด้านบน เข้ากับโลโก้เขาเลยค่ะ เป็นโลโก้ตัว wing ที่แบบว่าโครเมียมทั้งดวงเลยทั้งอันเลย แล้วก็ไฟหน้าดูไฟหน้าที่เขาให้ อันนี้เป็นอ c เซสซอรี่ที่สำคัญเลย เป็นฟีเจอร์ที่ดีมาก ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไบซีนอนนะคะ แล้วก็มีตัวเอ่อ daytime running light ด้านนี้ พร้อมกับฮาโลเจนด้วย ให้ความสว่างมาก ๆ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอน มีตัดหมอกด้านล่าง เซ็นเซอร์หน้านะคะ จัดไป สี่ จุดเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะคะ ไม่พอโคมไฟเขานั้นนะล้างไฟหน้าได้ด้วยอ่ะมีระบบแบบว่าล้างไฟหน้าด้วยแม็กค่ะพี่ๆค่ะแม็กไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะแล้วดีไซน์เป็นทรง VIP สปอร์ตแบบนี้ เหมาะกับทุกสภาพถนนจริงๆ ลุยได้สมบุกสมบันได้ ขี่แบบชิลๆในเมืองได้ขี่โกโก้ได้สุดยอดเลยทีเดียว เป็นทรงแบบ coupe ๆนิดนึงนะคะ สไตล์แบบ crossover ค่ะ ด้านหลังเนาะใช้ไฟเนาะเป็น Fully แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุด แล้วก็มากับเทคโนโลยี Sky Active Connect Sport นั่นเอง เครื่องยนต์ Sky Active เทคโนโลยีของ Mazda นะคะ เขาคิดค้นมาเป็นพิเศษเลย อยากให้ชมห้องเครื่องก่อน ใหม่มากเลยนะห้องเครื่อง ได้เครื่องยนต์ไซส์ใหญ่ด้วยที่บอก สองจุดสอง ค่ะนะคะ แรงบิดจังหวะแบบว่าแรงอัดเนี่ยสูงนะคะ บอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนเครื่องยนต์แรงๆแบบนี้ แถมเป็นเครื่องยนต์แรงๆที่มันประหยัดอีกด้วยค่ะสำหรับภายในด้านหลังนะคะ พื้นที่เก็บของพื้นที่ใช้สอยเรียกได้ว่า ให้มาแบบจัดเต็มมาก เยอะมากขนาดเข้ามานั่งมานอนได้เลยใครที่เป็นสายสายขนสัมภาระพวกช้อปปิ้งหรือว่าใครที่ชอบปิกนิกค่ะ พักผ่อนกับครอบครัวไปเที่ยวออกต่างจังหวัดนะคะ จะขนของเยอะขนาดไหนก็ได้คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าหมดห่วงเรื่องพื้นที่เก็บของ ไม่พอบรรทุกหนักก็ไม่งอแงค่ะ มากับช่วงล่างที่แบบหนึบหนึบแน่นๆเกาะถนน รองรับเรื่องของการบรรทุกได้ดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมาก อยากให้เข้ามานั่งด้วยกันตรงนี้สุดๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าฟีเจอร์คันนี้นั้นหรูหราสปอร์ตแล้วก็ครบถ้วนเรื่องการใช้งานจริงๆค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยนะคันนี้เนี่ยได้พวงมาลัย multifunction แล้วเป็นพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตมากๆเลยนะคะที่เป็น full set อีกด้วย คือด้านนี้เนี่ยจะ control เรื่องของจอ media นะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายได้ Voice Control ได้ทั้งหมดเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะเป็น Cruise Control นะคะระบบรักษาอัตราเร็วคงที่อัตโนมัตินั่นเองใครที่ต้องใช้รถในการเดินทางไกลๆนะคะหรือว่าช่วงถนนโล่งๆเนาะระบบนี้เนี่ยเซ็ตปุ๊บนะคะล็อกอัตราเร็วคงที่ลดและชะลอความไม่ล้าในการขับขี่ไปได้เยอะเลยค่ะนะคะเขายังมีฟังก์ชันอีกหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็น iStop นะคะจะอยู่ทางฝั่งด้านนี้ iStop เนี่ยนะคะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เราประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีโหมดของตัว โฟร์ wheel ด้วยซึ่งคันนี้ระบบของ เอ ดับเบิลยู ดี ค่ะเป็น โฟร์ wheel แบบออโต้ก็สามารถกดปุ่มใช้งานนะคะด้วยปุ่ม ที ซี เอส ได้เลยนะคะจอมีเดียนะคะเป็นจอมีเดียแบบทัชสกรีนเนาะรองรับเรื่องของฟีเจอร์ความบันเทิงได้ครบครันมากๆไม่พอเขามากับเครื่องเสียง Bose ค่ะลำโพง Bose นะคะเก้าตำแหน่งรอบคันรถบอกเลยว่าเพลงเพราะเสียงดีฟังกันบันเทิงมากๆเลยจะบอกว่าลมเย็นมากแอร์เย็นมากคันนี้นะคะเพราะว่าเขามากับแอร์แบบ Dual Zone ด้วยเห็นไหมคะนะคะแล้วเป็น Dual Zone ที่มีฟังก์ชัน Eco ด้วยปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยฟังก์ชันต่างๆใช้งานง่ายมากนะคะนอกจากนี้ยังมี Park Assistant อยู่ทางด้านนี้หาช่องจอดอัตโนมัติให้ด้วยนะคะรวมถึงระบบเกียร์ค่ะที่เขาเลือกใช้ระบบเกียร์ ซี วี ที แบบนี้พอเรามีช่วงล่างที่แข็งแกร่งเครื่องยนต์แรงๆอัตราเร่งดีๆแบบนี้แล้วเกียร์ระบบนี้ทำให้การขับขี่ของเรา smooth และลงตัวมากๆเลยค่ะ และภายในกว้างๆแบบนี้สามารถพับเบาะได้หลายรูปแบบมากๆค่ะและข้อดีของการพับเบาะของคันนี้นะคะคือพับในแนวระนาบเลยราบลงไปเลยค่ะนะคะหรือว่าจะเป็นการพับเบาะแค่บางจุดบางตำแหน่งก็ได้นะคะเบาะทั้งสามตัวนี้เนาะสามารถแยกพับได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะเรื่องของการโดยสารต่อให้เรานั่งอยู่ที่อีกหนึ่งตำแหน่งด้านหลังแต่ยังคงพับเบาะเก็บสัมภาระได้เยอะเหมือนเดิมเลยมาถึงช่วงตอนสุดท้ายของคลิปวิดีโอรีวิวเด็ดๆคันนี้กันแล้วนะคะอยากจะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะอยากได้รถสวยๆเกรด A นะแวะมาได้เลยค่ะกับ AT Car Sale ของเรานั่นเองโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีมาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วค่ะและยังมีการจัดส่งรถทั่วไทยอีกด้วยนะคะโปรโมชั่นเด็ดๆโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นโดนๆนั้นมีกันทุกเดือนแคมเปญพิเศษจัดเต็มทุกเดือนค่ะรวมถึงใครที่อยากได้ความช่วยเหลือในการดูแลเคสให้เช็คเครดิตให้ ดันเคสให้เป็นพิเศษมาปรึกษาเราได้เลย เรามีผู้เชี่ยวชาญมากกว่า ยี่สิบ ท่านในการดูแลพี่ๆทุกท่านแน่นอนค่ะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยค่ะนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปวิดีโอต่อไปเราจะรีวิวคันไหนต่อสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ